แต่พี่รู้สึกว่า ลิปเดือนนี้มีชาชาม สวัสดีค่ะ พีท Wonderpeach กลับมาแล้วนะคะทุกคนกับ Favorite of the Month ประจำเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นคลิป Favorite คลิปแรกประจำปีนี้เลยนะ โอเค ของมีเยอะแยะมากมายนะคะ มีของที่น่าเล่นน่าสนใจจริงจังมาก แล้วก็มีหลายชิ้นที่แบบเราอาจจะไม่เคยพูดถึงในคลิปมาก่อน เป็นของเล่นใหม่ที่เพิ่งได้ในปีนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่า Favorite เดือนนี้มีอะไรบ้าง แชมพูค่ะทุกคนเริ่มต้นกันด้วยแชมพูนะคะ คือถ้าสังเกตเห็นก็คือพีทเพิ่งไปทำสีผมมาใหม่ แล้วก็ทำทรีทเมนต์นู่นนั่นนี่รวมถึงไปทำเคราตินทรีทเมนต์มาด้วยนะคะ ที่ทำให้ผมของเราเนี่ยตรง เออคือ นั่นแหละ ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลผมของเราอย่างจริงจังแล้วนะคะ พีทค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าเราจะต้องใส่ใจผมให้มากกว่านี้ ให้พอๆกับที่เราดูแลผิวหน้าเลย เพิ่งได้หยิบมาลอง อันนี้ไม่นานนี้เองนะคะ ตัวนี้คือ Diane พีทไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะคะ เป็น Repair Shampoo Extra Damage Repair นะคะ มี Moroccan แล้วก็ Argan Oil ด้วย คือตัวนี้มันไม่มีซิลิโคน ดังนั้นเนี่ยเวลาพีชชอบสระผมด้วยที่แชมพูเนี่ยนะไม่มีซิลิโคน มันจะทำให้รู้สึกผมเบาสบาย แล้วก็ตัวนี้มันบำรุงผมด้วยนะคะ คือชอบมากๆ แล้วก็ใช้มาแบบติดต่อกันเรื่อยๆ รู้สึกว่าผมของเรามันนิ่ม แล้วก็สะอาดนิ่มสะอาดแล้วก็ไม่หนักศีรษะเลยนะคะ ตัวนี้น่าจะซื้อได้ในแบบพวกซูรุฮะหรืออะไรเงี้ยค่ะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น อืมขวดใหญ่มาก เขาจะมีครีมนวดมาด้วยแต่ว่าครีมนวดนี้พีทก็เฉยๆนะคะ ใช้สลับไปเรื่อยๆหมักผมเรื่อยๆ ยังไม่หมดกันที่งานผมค่ะ พีทค้นพบสิ่งที่ทำให้หน้าพีทดูเล็กลงได้แล้ว ใช่ มันอยู่ที่ผม คือพีทเป็นคนที่ผมตรงนี้ฟีบมากแล้วคือแบบ รูปทรงของศีรษะพีทอะค่ะ มันไม่แบบมันไม่ยกขึ้น ดังนั้นเนี่ยพอผมฟีบหน้าก็จะดูใหญ่ขึ้นมาทันที แต่ว่าถ้าแบบตรงนี้ยกขึ้นมาหน้าของเรามันจะดูเล็กลง อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่ามีความรู้สึกว่าสังเกตได้ประมาณนี้ ก็เลยไปหาพวก volumizing spray มาใช้นะคะ ตัวที่รู้สึกว่า work ที่สุดแล้วก็คือ Phyto Volumizing Spray นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเราจะฉีดเวลาที่ผมแห้งนะ เอ้ยผมเปียก คือสระผมเสร็จเบาเป่าไดร์หมาดๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฉีดเน้นช่วงโคน จากนั้นพี่จะล็อก ล็อกช่วงโคนนี้ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แล้วก็ไดร์ส่วนอื่นก่อน จากนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเราจะคว่ำหัวลงมา ไม่ใช่คว่ำหัว ก็คือก้มหัวลงมานะคะ แล้วก็ไดร์ให้มันแบบอย่างเงี้ย ไดร์ให้ผมของเรามันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ มันจะช่วยยกโคนขึ้นมาได้ดีมาก แล้วก็ช่วยให้มันอยู่ด้วยนะคะ ถ้าไม่โดนฝน คือวันนี้ไปโดนฝนมา แล้วก็มันมีความฟีบเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเหมือนผมเราเยอะขึ้น แล้วก็ดูหนาขึ้น เฮ้ย ฟินมาก จริงๆ ตั้งแต่ใช้เป็นแล้วรู้สึกว่าชีวิตดีดี พีทเป็นคนติดมาร์คหน้ามาก คือต้องมาร์คแบบวันเว้นวันเลย หรือว่าถ้าวันไหนขยันช่วงไหนขยันจริงๆ ก็คือมาร์คทุกวันนะคะ มาร์คหน้าที่แบบ มันดีอะแก แต่ว่าเสียดายมากลืมตุนนะคะ นี่คือยี่ห้อ Timeless Truth Mask นั่นเองนะคะ เป็นมาร์คจากเป็นมาร์คแบรนด์ไต้หวัน แล้วตอนไปไต้หวันนะพี่ก็รู้สึกว่าเออมันมีแบรนด์นี้แหละดังๆ แต่ว่าเราก็ซื้อแบบเราไม่รู้ว่าเราจะซื้อ เขาเรียกอะไรนะ รุ่นไหนดีอะไรเงี้ยเขามีเยอะมาก พี่ก็เลยซื้อรุ่นที่เป็นแบบ black charcoal มากมานะคะ ดีมากแบบแล้วก็รู้สึกผิดเพราะว่าซื้อมาแค่สี่อัน แล้วก็ค่อยๆทยอยใช้แต่ว่าแบบเฮ้ยมันดีมากจริงๆอะแต่ว่าเมืองไทยขายราคาแบบแอบสูงไปนิดนึงที่ไต้หวันพี่จำไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าไม่เกินร้อยหนึ่งอะค่ะ เสียใจอะ อันนี้คือแผ่นสุดท้ายที่เหลืออยู่แล้ว มาถึงโลชั่นบ้างนะคะ ทุกคนรู้ว่าพีชชอบกลิ่นพีชมาก เหมือนแบบยกกล่องพีชมาไว้ตรงหน้า เต็มไปด้วยสวนพีชอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้คือ Pretty as a Peach Pretty as a Peach มันชื่อที่ดีมากเลยอะขอบคุณ Bath and Body Works ที่ตั้งชื่อเพื่อพีชโดยเฉพาะนะคะ กลิ่นนี้คือกลิ่นพีชที่แบบหอมแบบ หอมมาก แต่ว่าเออโลชั่นของ Bath and Body Works มันแพง แพงเกินไป พี่ก็เลยซื้อที่เป็นแบบ เอ่อ body cream มาเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้แค่กลางคืนผิวชุ่มชื้นแบบชุ่มชื้นจริงๆ มี shea butter มีเขาเรียกอะไรนะ พวกแบบน้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะช่วยแบบให้ผิวชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วก็ผิวนุ่มมาก ที่สำคัญกลิ่นพีชหอมมาก มาฝั่ง makeup กันบ้างนะคะ primer ที่ราคาน่าคบและคุณภาพดีงามนะคะ Can Make Smooth Skin Primer Pore Cover and Matte Keep ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการปกปิดรูขุมขน แล้วก็ช่วยให้ลุควันนั้นเนี่ยเป็นลุค matte นะคะ ถ้าใครชอบงาน glow ก็อาจจะผ่านตัวนี้ไป มีความเป็นซิลิโคนนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันทำให้เราแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น และเครื่องสำอางติดทนนานด้วยนะคะ cushion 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 อีกแล้ว นี่เราชอบตัวนี้มากเลยนะคะ Cathy Doll โปเกมอนเอง คือพี่คิดว่ามันเป็น cushion ที่เหมาะกับผิวพีชนะ แต่ว่าหลายคนก็มาบอกว่า เฮ้ยพี่พีชมันไหลนะสำหรับหนูมันเป็นคราบมันเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยพีชไม่แน่ใจว่าแบบคนที่ผิวมันมากจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวพีชอะคือมันแค่ T-zone ไง แล้วก็ช่วงรอบจมูกตรงนี้ แต่ว่าส่วนอื่นของพีชไม่ได้มันมากนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก แล้วสีของเขาค่อนข้างที่จะ match กับสีผิวของพีชแทบจะแบบไม่ต้องลง bronzer เยอะหรือว่าไฮไลท์ยิ่งใหญ่อลังการเกินไป แต่ว่าถ้าถามว่าเทียบกับ L'Oreal ที่เป็นสุดโปรดของพีชแล้วพีชยังรัก L'Oreal มากกว่า นิดนึงตรงที่งานผิวของเขาสวยกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้าง เกือบไปทาง matte เนาะแต่ว่าสีมันค่อนข้างดี ช่วงนี้หยิบมาใช้บ่อยเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันง่ายมันสะดวกแล้วมันก็เร็วการปกปิดก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะ ราคาถูกมาก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทคือ เฮ้ยจะบอกว่าหลังจากที่รีวิวไปแล้วเรากะว่าเฮ้ยจะไปตุนสักหน่อยเพราะมันน่ารักดีเป็นโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย เซเว่นแถวบ้านหมดแล้วอะ ใครไปแย่งมาใครไปกวาดมาบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ใช่ cushion นะคะ พีชจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นแทนค่ะ ช่วงนี้หยิบตัวนี้มาใช้บ่อยมากๆเลย Q Press Every Retouch ค่ะ เป็นแป้งผสมรองพื้นของ Q Press ที่พีชรู้สึกว่าเขาให้การปกปิดได้ดีมากๆ วันนี้ก็ใช้อยู่แล้วหน้าก็แบบเป๊ะอะมีความเป๊ะ แล้วก็ลงแค่ เอ่อ base makeup พวกแบบ ซี ซี บี บี ให้ปรับสภาพผิวให้มันดูเนียนขึ้น แล้วก็คอนซีลเลอร์จากนั้นตามด้วยแป้งตัวนี้พีชรู้สึกว่ามันเป็นแป้งที่ปกปิดดี แล้วก็ติดทนมากๆสำหรับผิวพีชนะคะ ชอบมากแต่ว่าเฉดสีของเขาอะเท่าที่จำได้ตอนที่ไปซื้อสีที่พีชซื้อมาน่าจะเกือบขาวสุดแล้วอะแล้วก็ถ้าขาวมากๆจะไม่ค่อยมีนะคะ ตัวนี้สีมันจะค่อนข้างไปทางโทนเหลืองแล้วก็เข้มนิดนึงสาวๆที่ผิวโทนเหลืองแล้วก็ผิวเข้มน่าจะชอบกัน ราคาไม่แพงด้วยไปดูกันได้นะจ๊ะ Glow มาเจอกับความ glow กันดีกว่าค่ะทุกคน ความ glow วันนี้นะคะ ขอยกให้กับ Catrice High Glow Mineral Highlighter Powder ค่ะ เป็นไฮไลท์ที่ไม่ได้ฉ่ำมากนะ glitter ไม่ใหญ่ แต่มันมีความ glow วันนี้พี่ก็ปัดอยู่ ช่วงสันจมูกเอ้ยโหนกแก้มเอ้ยช่วงนี้ค่ะ มันเป็นสีที่เหมาะกับผิวพีชนะ ถ้าใครผิวเข้มหน่อยอาจจะสว่างเกินไป ขาวเกินไป อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวแล้วก็ขาวเหลืองประมาณพีชนะคะ ราคาไม่แพงแล้วมันเบาอะค่ะทุกคน มันไม่ได้แบบ glitter มันไม่แน่น ไม่แน่นแล้วก็มีความแค่ glow เพิ่มความ glow ให้กับผิวแค่นั้นเอง มาแต่งตากันดีกว่านะคะ Jordana Made to Last Liquid Eyeshadow คือปัง ดีอะอันเล็กด้วยแล้วก็พกพาง่าย พีชมี สอง สีคือ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สี่ นะคะ ตอนนี้ที่ตาพีชอะทาเบอร์ ศูนย์สี่ อยู่ เป็น Liquid Eyeshadow ที่ shimmer สวยมาก แล้วก็สีเม็ดชะเม็ดสีชัด ติดทนนะคะ บางครั้งพีชก็ลงแค่สี สอง สี เนี่ยสองสีนี้ผสมกันแล้วก็ปัดมาสคาร่าออกจากบ้านได้เลย อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับตัว เอ็น ว ว ไก ซ์ อ่า Lingerie Lip นะคะ แต่ว่าอันนี้พีชรู้สึกว่าเม็ดสีเขาเข้มกว่า อันนั้นจะมีความ sheer มากกว่า ก็ลองไปเลือกดูเฉดสีใกล้เคียงกันนะคะอันนี้ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่เดี๋ยวรู้แล้วจะใส่ไว้ให้นะจ๊ะ ดีงาม แปรงแต่งหน้าที่รักมากตอนนี้นะคะ It Cosmetics เลยค่ะ คือมันนุ่ม มันแน่น มันเด้ง มันแบบดีมากจริงๆ โดยเฉพาะแปรงแป้งตัวนี้คือ Heavenly Luxe Airbrush Powder Bronzer นะคะ จริงเขาแบบฝรั่งเขาใช้เป็น bronzer แต่ดูถ้าจะ bronzer หน้าพี่ก็คงจะไปครึ่งหน้าแล้วอะไรเงี้ย พี่ใช้ลงแป้ง นวลละเอียด แล้วมันนุ่มแบบ นุ่มแบบนุ่มมาก Heavenly เลยจริงๆนะคะ ส่วนแปรงอันนี้เป็นแปรงสำหรับลงรองพื้นพี่ใช้บ่อยมากๆ แล้วก็ work ดีงาม มีแปรงลงรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์มาให้ในด้ามเดียวถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ราคาจะสูงนิดนึงสำหรับ It Cosmetics แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันเหมาะแก่การแต่งหน้าและคุ้มที่จะลงทุนนะคะ ลิปเดือนนี้นะคะมี สาม รุ่นที่อยากจะมาแนะนำกันนะคะ ตัวแรก Golden Rose Velvet Lipstick ค่ะ สีที่พี่ชอบตอนนี้คือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็น Peach Nude เอ่อสวยงามมาก ดีงาม เป็นสีที่ผู้หญิงไทยทุกคนควรจะมีสามารถทาได้ทุกเฉดสีผิวเลย แล้วก็เนื้อดี pigment แน่นมากนะคะ Golden Rose กับอีกตัวหนึ่งอันนี้จะแนวสดใสนิดนึงนะคะ Collections Work the Color Matte Lip Butter นะคะ สีที่พี่ชอบอันนี้คือ ศูนย์สอง Pumpkin ค่ะ เป็นสี Pumpkin Pie เป็นสีที่แบบส้มๆให้ลุคที่ดูสดใสแล้วก็ทาอันนี้ หลายคนชอบบอกว่ามันดูน่ารักดีนะคะ สุดท้ายอันนี้เลยนะคะ Three Concept Eye Style Nanda นะคะ Lily May Max สี Warm and Sweet ค่ะ ตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะคะ เป็นสีที่ชอบมากอีกสีหนึ่งเลย ทาออกมาแล้วมันกำลังดี เป็นสีน้ำตาลนูดที่กำลังดีมากๆ ชอบมาก สวยมาก แล้วก็ก่อนทานี้ต้องบำรุงปากหนักนิดนึงนะคะ เพราะนางค่อนข้างแห้ง แต่ว่า ดี สีดีจริงๆ เดือนนี้นะคะพีททำเล็บเองแทบจะทุกครั้งเลยทาสีแบบยิ่งช่วงต้นๆที่ทาสีนูดที่เพื่อนๆชอบกันดูสวยใช่ไหมคือบอกเลยว่าอันเนี้ยมันโดนมากมันใช่มาก Catrice นะคะ Gel Light two in one Base and Top Coat นะคะ เป็น two in one ได้ทั้ง base แล้วก็ top coat เลยที่สำคัญคือ finish เล็บที่ได้อะค่ะ มันจะเหมือนเล็บเจล แต่ว่ามันก็แบบไม่ glossy ไม่ดูนูนเท่านะคะ แต่ว่าทำให้สีทาเล็บอะไม่ว่าจะถูกจะแพงยังไงอะติดทนนานขึ้นมาก แล้วเล็บดูดูดีดูสุขภาพดีดูแพง ทั้งที่มันราคาถูกมากเลยอะ Catrice แบบได้ใจพีชไปเลยอะสำหรับตัวเจล formula ของเขาอะชอบมากค่ะ สิ่งนี้นะคะทุกคนพีช proudly present ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ นะคะ ก็คือตัวตายตัวแทนของ Chloe Signature น้ำหอมสุดโปรดของพีชที่เป็น number one จาก Top เซเว่นคือชอบที่สุดแล้วนะคะ ให้ซื้อซ้ำก็จะซื้อขวดนี้เป็นอันดับแรก เราเจอคู่เหมือนที่ราคาถูกกว่าแบบมากแบบมาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้คือ Beauty Cottage Victorian Romance ค่ะ กลิ่นนี้แบบเหมือนต้มมาจากหม้อเดียวกันเลยทุกคน คือมันเหมือนกันมาก ๆ พีโพสต์ไปก็มีหลายคนมา confirm ว่ามันเหมือนมาก ๆ แต่ว่า เอ่อตัว Chloe อะค่ะ ติดทนมากกว่า แล้วก็กลิ่นไม่ฉุนเท่า ติดทนกว่ามาก ๆ จริง ๆ อันนี้คือฉีดออกไปสัก สองสาม ชั่วโมงมันก็จางแล้วนะคะ แต่ว่ากลิ่นค่อนข้างแรง แต่มันเหมือนกันแบบเหมือนกันมาก ไม่มีความแตกต่างกันเลยในเรื่องของกลิ่นนะคะ แค่ความติดทนเท่านั้นเองก็ สามพันเก้าร้อย น่าจะสักไม่กี่ร้อย อันนี้แบบถูกมากแน่นอน แต่เขาน่าจะมีขวดใหญ่กว่านี้นะ อันนี้พีชได้มาใน gift set อันเล็กๆ แล้วรู้สึกว่ามันอันเดียวกันเลยอะทุกคน ประหยัดตังค์ไปเยอะจริงๆ วกกลับมาที่ของกินกันบ้างนะคะ Diamond Grains ต้องมีติดบ้าน ต้องมีติดคอนโด ต้องมีติดห้องนอน คือมันอร่อยมากจริงๆอะพีชลองมาหลายยี่ห้อที่เป็นตัวกราโนล่านะคะ เราก็รู้สึกว่า Diamond Grains ยังทำได้ดี ในท้องตลาดยังทำได้ดีอยู่ คือไม่หวานจนเกินไป แล้วก็เครื่องค่อนข้างแน่นนะคะ จริงๆ พีชจะชอบตัวที่เป็นอัลมอนด์ของเขา แต่ว่าหมดแล้วไม่ได้สต็อกไว้ ตอนนี้ก็เหลือแต่ Summer Berry ซึ่งก็อร่อยเหมือนกัน เมื่อคืนยังทานตอนตีหนึ่ง <laughs> รู้สึกแบบ คือทานไปแล้วเรารู้สึกไม่รู้สึกผิดอะค่ะ ทานกับโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จบอิ่มท้องสบายหลับได้ดีงามนะคะ ก็ต้องตุนไว้ แล้วมันง่ายมากๆตรงที่ว่าแบบแค่เปิด แต่ว่าอันนี้เราจะไม่เปิด คือมันแอบเปิดยากนิดนึง อันนี้ถ้าผู้บริหารหรือว่าทางทีมงานของ Diamond Grains เห็น คือช่วยทำให้มันเปิดได้ง่ายขึ้นหน่อยนะคะ คือมันเปิดยากมากจริงๆ พี่ก็ต้องหาแบบอะไรเจาะแล้วก็ ดึงขึ้นมาแทบจะไม่เคยเปิดจากอย่างนี้ได้เลย ก็เป็นว่าเราชอบมากๆนะคะ กินบ่อยมากทุกวันเลย จริงๆ สุดท้ายนะคะคือ entertainment นะคะ ไม่ได้ดูซีรีส์เลยในช่วงนี้คืองานเยอะวุ่นวายเดินทางบ่อย แล้วก็ตอนนี้กำลังรอเรื่องบางเรื่องจบอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะดูแบบมาราธอนเลย เหมือนอันไหนบางอันเรารู้ spoil อ่ะพี่จะเป็นคนที่ชอบอ่าน spoil มากเลย ถ้าพี่รู้ spoil แล้วมันมันจะจบไม่ดีพี่จะไม่ดู เพราะเราไม่อยากจะดูแล้วแบบกระเทือนหัวใจอะเราอยากดูอะไรที่แบบต่อให้เรื่องมันจะเศร้าแค่ไหน แต่ว่าจบแล้ว happy ending เราจะดูอันนั้นนะคะ มาเพลงกันดีกว่าค่ะทุกคนมีเพลงหนึ่งที่พีทเปิดบ่อยมากเวลาที่พีท burn นะคะ
My love is on fire. Now burn, baby, burn.
มีน้องหลายคนถามกันมาเยอะมากว่า พี่พีทเป็นติ่งเหรอคะ พี่ก็คิดในใจว่าแบบเป็นติ่งอะไรวะ เป็นก้อนเนื้อติ่ง เป็นติ่ง เป็นติ่งเนื้อหรือเป็นอะไร อ๋อ เป็นติ่งเกาหลีนะคะ บอกเลยนะคะลูก พี่เนี่ยเป็นติ่งเกาหลีมาตั้งแต่ Rain Seven ดงบังชิงกิ Big Bang Wonder Girls Girl Generation แล้วก็หยุดแค่นั้นค่ะ <laughs> พี่ไม่ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลิกการเป็นติ่งเกาหลีอีกเลยนะคะ เต้น Girl Generation ได้เกือบทุกเพลงสมัยก่อนเลย รวมถึงก็ Wonder Girls นี่รักมาก Big Bang ร้องได้ทุกเพลงนะคะ คือเราเคยเป็นติ่งมาก่อน แต่ว่าวงใหม่ๆอะไรเงี้ยเราตามไม่ทันจริงๆ คือแล้วหน้าเหมือนกันแบบ ขนาดกว่าฉันจะแยก Super Junior ออกจากกันได้ ฉันต้องใช้เวลาแกรู้ไหมแล้วแบบช่วงหลังๆนี่คือแบบแต่ละวงในเกาหลี หน้ามันเหมือนกันไปเลยเนี่ย ยิ่งผู้ชายแบบเจ็ดคน แล้วอีกวงนี้สิบคนวงนี้ห้าคนแบบเราไม่สามารถแยกได้แล้วเราก็เลยหยุดการเป็นติ่งเกาหลีไว้แล้วที่ชอบ ที่แบบเพิ่งมาชอบหลังๆนี้เลยคือ Blackpink คือชอบมากชอบน้องลิซ่ามาก แล้วก็เราชอบทุกคนเรารู้สึกมันเป็นเคมีที่ดีมากๆ เราทำให้เรานึกถึงแบบ ทู เอ็น อี วัน สมัย ทู เอ็น อี วัน สมัยก่อน เออ ทู เอ็น อี วัน ฉันก็เป็นแบบ I don't care คือสมัยนั้นพี่ก็ยังแบบ into ทู เอ็น อี วัน นะ แล้วก็ทำให้วงนี้ทำให้เรารู้สึกถึงวงนั้น เราก็เลยชอบแต่ฟังแค่เพลงค่ะ ไม่ได้ตามไม่ได้ซื้อโปสเตอร์ หรือว่าไปคอนเสิร์ตหรือตามดาราเกาหลีอะไรเงี้ย คือไม่แหละ พอแล้วเหนื่อย วันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของพีชนะคะ ไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram wonderpeach เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย ฉันไม่ใช่ติ่งนะ Now burn baby burn.